รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ ทุกการให้ ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้ต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเอง มีทั้งที่กินที่เที่ยวแล้วก็ที่พัก จะตื่นเต้นแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนตามต้นอ้อมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อเข้ามาอยู่ภายในสวนมาลัยบัววิกตอเรียค่ะ ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ และด้านข้างของต้นอ้อค่ะ สวยๆแบบนี้ก็คือเจ้าของสวนมาลัย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่มาลัยนะคะต้องบอกว่าเข้ามาด้านในเนี่ยสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
อยากถามว่าที่นี่มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างทำไมคุณแม่ถึงมาทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็ปลูกเป็นสวนบัววิกตอเรียค่ะ
ค่ะคงเป็นเพราะความชอบนะคะเมื่อตอนเด็กๆแม่พานั่งรถเมล์ผ่านหน้าพระราชวังสวนจิตรลดา
ค่ะ
ตะโกนถามแม่ลั่นรถเมล์เลยว่าแม่อะไร แม่บอกบัวกระด้งโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วก็ชื่อวิกตอเรีย
อ๋อ
ค่ะ อยากได้
ค่ะ จากตรงนั้นถึงตอนนี้เปิดมาแล้วกี่ปีคะ
25 ปีปีนี้
25ปีแล้วนี่
กลายเป็นจุดที่ขายพันธุ์บัว
เป็นแหล่งขยายพันธุ์บัววิกตอเรียด้วย แล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาซื้อสายพันธุ์นี้ไปเพาะต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะลูกค้ามาซื้อเนี่ยจะสอนวิธีการดูแลการเพาะปลูกถ้านักท่องเที่ยวบางทีเอาไปเปิดร้านกาแฟอยากจะโชว์ก็วิธีลงแบบไหนเพาะพันธุ์แบบไหนคือที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ของมหาลัยต่างๆด้วย
คือคุณแม่ไม่ห่วงความรู้เลยถ้าเขาอยากจะปลูกเหมือนเรา
ไม่ค่ะ เขา
มาเอาสายพันธุ์ที่นี่แล้วเอาไปปลูกได้เลยเราสอนวิธีทุกอย่างเลยปลูกยังไงขึ้นบัวยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ทุกอย่าง ค่ะ
ทราบว่าได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลายรางวัลค่ะค่ะ
เหตุผลที่เราได้รับรางวัลเพราะอะไรคะ
เราเนี่ยพัฒนาบัวของเรานะไม่ได้สวยอย่างเดียว เอาเด็กลงไปนั่งไปนอนไปยืนตอนเนี้ยเป็นคนโตอย่างหนูเนี่ยสบายมากเลย
คือต้นอ้อสามารถขึ้นไปอยู่บนใบบัวแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะไม่จมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากบัววิกตอเรียแล้วที่นี่ก็ยังมีบริการอื่นๆด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีคาเฟ่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำส้มตำเนี้ยตำจากก้านบัววิกตอเรียซึ่งที่ไหนยังไม่มี
ส้มตำหมายถึงว่าเอาก้านบัวไปทำเป็นส้มตำ
ก้านบัวเนี้ยค่ะตำมะละกอก็มีแต่ตำจากก้านบัวก็มี
อุ้ยอยากลองมากเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังรับ paint เฮนน่า ทั้งรับสอนทั้งรับ paint เองเฮนน่าแบบอินเดียค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีที่พักด้วย
มีที่พักก็มีทั้งโฮมสเตย์มีทั้งบ้านบนต้นไม้ค่ะ
มีบ้านบนต้นไม้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากนั้นเดี๋ยวให้คุณแม่พาต้นอ้อไปดูในแต่ละโซนแล้วเดี๋ยววันนี้ต้นอ้อจะลองดูนะคะว่าน้ำหนัก50กิโลกรัม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สามารถขึ้นอยู่บนใบบัววิกตอเรียที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไปกันค่ะ
ค่ะ ในสวนของเรานอกจากจะมีบัวขนาดเล็กขายแล้วไซส์ใหญ่ที่คุณน้องเห็นนะคะ
ค่ะ
เราก็ขายลูกค้าจะเอาไซส์ขนาดไหนคือในสวนของเรามีหมดนะคะ ค่ะ
ก็แบบว่าเล็กๆเอาไปปลูกต่อก็ได้
ไปปลูกก็ 4-5 เดือนไม่เกิน6 เดือนก็จะได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ
4-5 เดือนเองนะคะ
ใช่ค่ะ บัวเขาเป็นสายพันธุ์ของแอฟริกาใต้เขาจะโตเร็วนะคะ
โอ้
ค่ะ
แล้วเขาจะอยู่ได้นานไหมคะ
ถ้าเขาไม่เป็นโรคอะไรเลยก่อนเขาจะอยู่ได้หลายปีนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะต้นอ้อจะลงไปอยู่บนใบบัววิกตอเรียค่ะคุณแม่คะ
ค่ะ
น้ำหนัก50กิโลกรัมแบบต้นอ้อ
ค่ะ
ลงได้จริงๆใช่ไหมคะ
สบายมากเลยค่ะไม่ตกก็ไม่ตกต้องของเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะไม่ให้หนูตกลูก
ไม่ตกน้ำใช่ไหมคะ <laughs> มีเทคนิคในการลงด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะเทคนิคเดี๋ยวต้องแบบขยับมาใกล้ๆกับเจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะต้องถอดรองเท้าไหมคะ
ค่ะ ถอดหน่อยค่ะจะได้เป็นธรรมชาติค่ะ
ถอดรองเท้าดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถอดอาจจะลื่นได้ค่ะ
ค่ะ
ถอดรองเท้าก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเวลา
ดี๋ยวหน่อย
ยังไงนะคะ
ตรงนี้ครับผม
ยืนตรงนี้เลย
ไปให้อยู่ตรงกลางๆไม้
ริมค่ะริม
ก้าวไปไกลที่สุดครับ
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆฮึบโอเคลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คุณแม่ค่ะน้ำเข้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูโพสเต็มที่ไม่ต้องกลัว โพสเต็มที่ค่ะโพส ค่อยๆก้าวมาก้าวยาวๆก้าวยาวๆโอเค
ค่ะ ก้าวไป ก้าวยาวๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลูก
โอ้โหต้องบอกว่าก่อนลงเนี่ยคือตื่นเต้นมากคุณแม่แล้วพอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือรู้เลยว่าใบบัวเนี่ยรับน้ำหนักได้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเก็บภาพสวยๆบน
ลง ไปยืน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัววิกตอเรียที่นี่มีค่าเข้าค่าบริการไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะอย่างสมมติว่านักท่องเที่ยว
ค่ะ
จะมาชมสวนเราใช่ไหม
ค่ะ
ก็แม่ก็เก็บค่าเข้านิดหน่อยนะคะผู้ใหญ่20 บาทเด็ก10 บาทแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากจะยืนบนใบบัว
ค่ะ
เด็กก็คนละ50 บาท คนโตก็100 บาทเท่านั้นเองค่ะ
คุ้มมากๆเลยนะคะเพราะว่าได้ภาพสวยๆแบบที่ต้นอ้อถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
และนอกจากจะได้ถ่ายภาพสวยๆแล้วนะคะถ้าหิว
หิวค่ะ
เราก็มีร้านอาหารด้วย
ค่ะ
อยากจะมาดื่มกาแฟเราก็มีคาเฟ่ด้วย
มีคาเฟ
รู้สึกว่าแบบโอ๊ยอยากจะพักผ่อนจังเลยมีโฮมสเตย์ด้วยอยากจะได้
่ มีโฮมสเตย์
paint เฮนน่าเราก็มีด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องพาไปดูให้ครบเลยนะคะคุณแม่คะ
ค่ะ
พาต้นอ้อไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะไปทางนี้นะคะ
ทางนี้นะคะ
ค่ะ
ไฮไลท์คือส้มตำ
ส้มตำก้านบัววิกตอเรียซึ่งมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ก้านบัว อันนี้เลยต้นอ้อชอบมากอยากลองมากเลยที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
The desination.
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดี GC Chemistry for Better Living
359 359 358
คุณอาจจะเฉียดรางวัล
เออของใหม่แล้วสิ
แต่คุณทำให้เด็กอีกหลายคนใกล้จุดหมาย
เลขที่ออก 92
เซ็งฝันเห็นไก่ มันต้อง92ได้เป็น91
คุณอาจจะตีความฝันผิด
ครูคะฝนรั่วค่ะ
แต่ทำให้ความฝันของคนอีกหลายคนเป็นจริง
ครูคะ
คุณอาจจะถูกรางวัลเล็ก
โอ้ ยาใหม่ว่ะ
ๆแต่มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคนอีกหลายคน
รางวัลที่หนึ่ง
ชีวิตคุณเปลี่ยน
แม่แม่หนูได้ทุน
แต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคนอื่นอีกด้วย
อยากไปบอลโลกว่ะ
โตขึ้นหนูจะช่วยให้แม่สบายนะ
คุณคือผู้ให้
เหมือนฝันเลยอะ
ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
The destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ ทุกการให้ ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
คุณแม่คะคือนอกจากที่เราจะได้ภาพสวยๆบนบัววิกตอเรียแล้วที่นี่มีที่พักเป็นโฮมสเตย์มีกี่แบบคะ
ค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นบ้านหนึ่งหลังแต่สองห้องนะคะ ด้านหลังก็จะมีบ้านบนต้นไม้อยู่สองหลังชื่อบ้านมะขวิดกับบ้านมะขาม
ชื่อแตกต่างกันด้วยอะค่ะ
แต่ที่ ใช่ค่ะ บ้านมะขวิดก็จะอยู่บนต้นมะขวิดแต่บ้านมะขามที่แม่จะพาหนูขึ้นไปดู
นี่ค่ะ ค่ะ
คืออายุ28ปีแม่เพาะจากเมล็ดเลย
ยังมีด้านหลังตรงนี้ด้วย
มีบ้านเดียวนะคะนอนห้องใต้หลังคานะคะ
นี่
แต่ว่าข้างล่างจะเป็นห้องรับแขกให้ดูทีวีจอใหญ่55
มีเสน่ห์มากค่ะคุณแม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาแบบ
ค่ะ ค่ะ แต่นอนห้องใต้หลังคา
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้ว
ค่ะ
ขอไปดูเป็นบ้านต้นไม้แล้วกันนะคะตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าแล้วเป็นบ้านมะขาม
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ อ๋อคุณแม่
ค่ะ
สบายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศต้นมะขามคืออยู่บนยอดของต้นมะขามเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาพักที่นี่พักได้กี่คนคะ
ก็จริงๆแล้วห้องหนึ่งก็ได้2คนแต่ถ้ามีเด็กมาด้วยเราก็สามารถปูที่นอนเสริมให้ได้แต่เรา
เป็นครอบครัวนะคะ
ค่ะ ปูที่นอนเสริมก็ขอสัก200 บาทแต่จริงๆแล้วถ้า2คนนั่นก็คือ700 บาทค่ะ
หนึ่งห้อง700 บาทเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ700 บาท
คุ้มมากเลยแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้องน้ำอยู่ด้านล่างนี่เองค่ะ อยู่ใต้บ้านเรานี่เองใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้ก็คือของใครของมันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีอาหารเช้าไหมคะ
เช้าก็มีเราเลี้ยงกาแฟปาท่องโก๋นะคะไม่งั้นก็กาแฟขนมปัง
คุ้มมาก700 บาทเองพักแบบชิลๆ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คะ ตอนนี้เริ่มหิวค่ะ
ค่ะ
อยากจะกิน
ก็มีแล้ว
อุ้ย
ค่ะ
เสียงจิ้งจกทักนะคะ
ทั้งคาเฟ่
ธรรมชาติค่ะ
ที่นี่มีทั้งคาเฟ่มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่
ไฮไลท์คือส้มตำ
ส้มตำก้านบัววิกตอเรียซึ่งมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ก้านบัว นี่ อันนี้เลยต้นอ้อชอบมากอยากลองมากเลยที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส้มตำก้านบัว
ก้านบัววิกตอเรียค่ะ
วิกตอเรีย ไปกินกันค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เมนูเด็ดที่ต้นอ้อรอคอยเลยนะคะก็คือเมนูส้มตำก้านบัววิกตอเรียค่ะคือหลังจากที่เราแบบชมห้องพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หิวนะคะตอนนี้อยู่ด้านหน้าต้นอ้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีสั่งน้ำมาด้วยนะคะที่นี่มีคาเฟ่ค่ะอันนี้จะเป็นเรนโบว์โซดาด้านนี้จะเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะก่อนอื่นขอกินส้มตำก่อนนะคะหิวมาก นี่ อร่อยมากคือก้านบัวกรอบมากๆแล้วก็น้ำส้มตำแซ่บมากๆเลยค่ะขอเติมน้ำสักหน่อย มือแดงบวโซดานะคะ โอ้ยสดชื่นมากเลยค่ะมันก็จะเปรี้ยวหวานแล้วก็มีโซดา โอ้ยสดชื่นที่สุดผมจะขอชิมมัทฉะลาเต้หน่อยนะคะ โอ้โห หอมชาเขียวมันกลมกล่อมมากๆบอกว่าที่นี่เนี่ยครบรสมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปพักผ่อนเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็พักที่นี่ได้เลยอาหารก็อร่อยด้วยคือสุดเต็มที่วันนี้ใครอยากจะมาพักผ่อนนะจะต้องแนะนำที่นี่เลยค่ะดีมาก คุณแม่ค่ะวันนี้คือต้นอ้อเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะอาหารก็อร่อยเครื่องดื่มก็อร่อยบรรยากาศดีมากแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวที่นี่สามารถดูข้อมูลได้ที่ไหนหรือว่าจองห้องพักได้ที่ไหนบ้างคะ
มีได้หลายทางนะคะทางเพจก็มีทาง Facebook ก็มีนะคะโทรมาก็คือเบอร์ 0890572289 รู้ดูใน Facebook ในเพจมีหมดเลยนะคะ
สวนมาลัย
ค่ะ สวนมาลัยบัววิกตอเรียค่ะเปิดทุกวันค่ะ
บัววิกตอเรีย
แล้วก็เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นนะคะ ทางสวนเราเนี่ยยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านที่อยากมาชมธรรมชาติที่สวยงามที่อนุรักษ์ไว้ที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะเชิญได้ที่สวนมาลัยบัววิกตอเรียนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะวันนี้เต็มอิ่มมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
คือที่นี่เนี่ยไฮเทคมากๆ เขาไม่ใช้คนเสิร์ฟนะจ๊ะ เขาใช้เรือไฟฟ้าในการเสิร์ฟ เราไม่ใช้ไฟฟ้าธรรมดานะจ๊ะ เป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วย
The destination.
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณยิ่งต้องดี GC Chemistry for Better Living.
The destination.
ก่อนจะกลับนะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมมาทานอาหารอร่อยๆกันก่อนค่ะ ที่นี่เลยครัวบ้านไซน้อย ซึ่งที่นี่นะคะบรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ อยู่กลางสวนแล้วก็ริมน้ำด้วย ที่สำคัญนะคะ เหมาะกับช่วง New Normal มากๆ เพราะที่นี่เขาไม่ใช้คนเสิร์ฟ อ้าวแล้วเขาใช้ใครเสิร์ฟ เดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมไปดูนะ ว่าใครจะมาเสิร์ฟอาหารให้เราตามต้นอ้อมาเลย
ร้านครัวบ้านไทรน้อย ร้านอาหารในบรรยากาศกลางสวน ที่มีคลองเล็กๆไหลผ่าน ทางร้านจัดทำซุ้มริมน้ำไว้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารสำหรับลูกค้า บรรยากาศขอบอกเลยว่าชิลมากๆค่ะ
อาหารมาพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะคะของร้านครัวบ้านไซน้อยค่ะ แล้วก็บรรยากาศน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะมีเป็ดน้อยแบบนี้กำลังว่ายผ่านเราไปค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่นะคุณผู้ชม คือที่นี่เนี่ยไฮเทคมากๆ เขาไม่ใช้คนเสิร์ฟนะจ๊ะอ้าวแล้วใช้อะไรอ่ะเขาใช้เรือไฟฟ้าในการเสิร์ฟ เราไม่ใช้ไฟฟ้าธรรมดานะจ๊ะ เป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วย อันนี้คือเมนูทั้งหมดที่เราจะรับประทานกันวันนี้นะคะ สั่งมาเหมือนแบบกินกันประมาณ 5 คนน่ะ มาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เมนูขาหมูเยอรมันนะคะ บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย คือจะกรอบมากๆ แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มหวานก็ได้นะคะ มี2รสชาติให้เลือกกัน ถัดมาด้านนี้เป็นส้มตำถาด เขาก็ใส่มาเป็นจานใหญ่แบบนี้เลยต้นอ้อเลือกเป็นส้มตำไทย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นส้มตำแบบอื่นเขาก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิม ด้านหน้านี้เป็นทะเลผัดผงกะหรี่ ชอบมากเลยเมนูนี้ จานโปรดของต้นอ้อเลยนะคะถัดมา นี่ อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ซึ่งกุ้งที่นี่เนี่ยเขาก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ด้านนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของที่นี่เหมือนกัน แกงป่าปลาคังนะคะ ซึ่งปลาคังที่นี่เนี่ยบอกว่าสดมากเนื้อนุ่มสุดเลยเห็นไหมคะนี่ปลาคังค่ะ แล้วเมนูของหวานที่นี่เขาดังมากๆ ของหวานที่นี่ต้องสั่งคือโรตีภูเขาไฟ โอ้โห หน้าตาเหมือนภูเขาไฟจริงๆนะคะ ยังไม่พอของหวานสั่งมา2อย่างเลยจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโรตีกล้วยแท่ง หน้าตาเหมือนกล้วยไหมคะ เป็นแท่งค่ะ นี่ ราดช็อกโกแลตแบบนี้มีนมใส่ด้วย สายหวานทั้งหลาย คุณผู้ชมที่ชอบขนมหวานนะคะ ต้องสั่งโรตีที่นี่อร่อยเด็ด แล้วก็น้ำของที่นี่นะคะ ด้านนี้กาแฟดำปกตินะ เขาก็จะใส่เป็นครีมใช่ไหมคะ ที่นี่เขาใส่เป็นมะพร้าวได้ความมันเหมือนกัน แต่ว่าดีต่อสุขภาพกาแฟดำใส่มะพร้าว ด้านนี้เป็นชาไทยใส่นม หรือชานมนั่นแหละค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตกินแล้วสดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ลงมือกันเลยดีกว่า หิวแล้วว่าก่อนจะกิน เราจะต้องสเปรย์ก่อน เพื่อความสะอาดค่ะ พร้อม เริ่มจากขาหมูเยอรมันเลย ขาหมูเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ หนังกรอบ ขาหมูเยอรมันกรอบมาก แล้วอย่างที่ต้นอ้อบอกเลยนะ เวลากิน ให้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานเข้าด้วยกัน มันจะได้รสชาติแบบหวานเผ็ด เปรี้ยว คือผสมกันกลมกล่อมมากแล้วดีมากๆ เมนูถัดมาค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่ น้องชอบทะเลผัดผงกะหรี่มากเลยนะคะ เพราะว่าเขาใส่ไข่เยอะมาก คือกุ้งก็ให้หลายตัวด้วยทุกอย่างคุณผู้ชมเห็นไหมเยอะมากถัดมา ตอนนี้คือเรามีแต่ของแห้งทั้งนั้นเลย เราต้องมีแกงด้วย แกงป่าปลาคัง อันนี้ปลาคังค่ะ มันต้องแซ่บแน่นอนเลยอ่ะ กินแบบร้อนๆ ปลาสดไม่มีกลิ่นคาวปลาเลย อร่อยแล้วก็แซ่บถึงเครื่อง มาถึงเมนูของหวานที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่มาแล้วจะต้องสั่งนะคะ ก็คือเมนูโรตีภูเขาไฟ นี่ ฟังเสียงนะคะ ฟินมากๆนะคะ กรอบบางอร่อย และไม่หวานจนเกินไป เคลือบช็อกโกแลตด้วยคือใครที่ชอบแบบราดช็อกโกแลตแบบนี้เนี่ยเหมาะมากแล้วมีกล้วยที่เราสามารถกินแล้วมันครบรสมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูแนะนำที่นี่เท่านั้นเอง ถ้าคุณผู้ชมมานะคะ เป็นครอบครัวมากับเพื่อนหรือว่ามาสังสรรค์กันเนี่ยก็สามารถสั่งอาหารได้จัดเต็มเลยมีอีกหลากหลายเมนูแล้วก็หลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ ทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน และที่สำคัญค่ะที่นี่เนี่ยเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดนะคะเขาก็ปฏิบัติตามทุกอย่างเลยตั้งแต่ทางเข้ามานะคะเขาก็จะมีจุดตรวจในเรื่องของอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่นั่งของที่นี่นะคะเขาก็จัดกันเป็นซุ้มค่ะ นั่งที่ใครที่มันเลยนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยเราก็อยู่ซุ้มของเราเอง ไม่ปะปนกับใครด้วยดีมากๆเลย แล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟนะคะที่ต้นอ้อบอกไปว่าที่นี่เขาไม่ใช้คนเสิร์ฟเขาใช้เป็นเรือไฟฟ้าในการเสิร์ฟเพราะฉะนั้นปลอดภัยสบายใจในการรับประทานอาหารอย่างแน่นอนถอดหน้ากากได้เลยนะจ๊ะ พร้อมขอจัดเต็มก่อนนะหิวแล้ว หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเนี่ยท้องอิ่มเรียบร้อย แต่ปลาสิคะนี่รออยู่เลยนะคะ เรามาพักผ่อนต่อได้เลย โดยการให้อาหารปลาริมน้ำแบบนี้ค่ะ พร้อม มาเลยค่ะปลาน้อยปลาน้อย ว้าย โอ้โห ปลาดีดขึ้นมาเลยนะคะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ ครัวบ้านไซน้อยค่ะ ที่นี่เขาเปิดบริการทุกวันเลย ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม และสามารถไปติดตามข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงโปรโมชั่นของที่นี่ได้นะคะ ที่แฟนเพจครัวบ้านไซน้อยเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศริมแม่น้ำมีให้อาหารปลาด้วยอาหารที่นี่ก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นซุ้มอยู่กลางสวนบรรยากาศธรรมชาติดีมากๆเลยค่ะต้นอ้อชอบมากเลยค่ะ พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะต้นอ้อมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมด้วย เพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆ คำถามมีอยู่ว่ากิจกรรมที่ต้นอ้อไปยืนอยู่บนใบบัว ใบบัวชนิดนั้นคือสายพันธุ์อะไร พิมพ์ 1 สายพันธุ์บัววิกตอเรีย พิมพ์ 2 สายพันธุ์บัวออสเตรเลีย ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบไปที่แฟนเพจ The Destination ค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าชอบช่วงไหนของรายการ The Destination มากที่สุดค่ะ ขอให้คุณผู้ชมโชคดี และตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถาม รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ
วันนี้สนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งกินเที่ยวแล้วก็พักผ่อนค่ะ ใครที่ผ่านมาแถวจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่าลืมแวะมา2สถานที่ท่องเที่ยวที่ต้นอ้อแนะนำในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนมาลัยบัววิกตอเรีย หรือว่าที่นี่นะคะ ครัวบ้านไซน้อยค่ะ ก็จะได้ชมกับบรรยากาศชิลๆสบายๆแบบนี้ วันหยุดก็สามารถมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และถ้าใครตามรอยต้นอ้อมาแล้วประทับใจอะไรบ้าง อย่าลืมมาแชร์กันในแฟนเพจ The Destination ด้วยค่ะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์รายการ The Destination ให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในรายการ The Destination ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
The destination.
เรื่องดีๆทั่ว